สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับก็มา พบกันอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ มาดึกหน่อยนะครับประมาณเที่ยงคืนวันนี้พามาดู S19 ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ในส่วนของการดูแลรักษาเขาเนาะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น S19 19 Pro 19J Pro อะไรพวกเนี้ยนะครับมูลค่าของตัวเครื่องเขาสูงนะครับมูลค่าตัวเครื่องเขาสูงพอมูลค่าตัวเครื่องสูงทีนี้ เวลามีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องเขาเนี่ยมันสูงตามมานะครับ แล้วอย่าง user อย่างเราเนี่ยคือผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ย ถามว่าเราจะดูแลเครื่องเราเบื้องต้นได้ไหมทำได้ยังไงนะครับวันนี้ ผมก็ได้มาทำคลิปเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะว่ามา แบ่งปันพี่ๆนักขุดทุกท่านนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นใหญ่เครื่องรุ่นเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ขอพาทุกคนมาดูกับ S19 นะครับว่า จุดอ่อนแอของเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็วิธีการดูแลรักษาเขาเราจะดูแลรักษายังไงให้เขาอยู่กับเราได้ตลอดนะครับอ่ะมาเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของตัว dashboard กันดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้ส่วน supply และเคสผมแกะไว้อยู่ด้านนอกนะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าส่งให้ผมซ่อมนะครับ อาการก็คือไม่เจอชิปแล้วก็ temp error เนาะตัวนี้ได้แก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ test run จริงนะครับพอดีแกะเครื่อง ของลูกค้าทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ อ่ะ มากันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ คืออย่างนี้ครับ ในลักษณะของตัว S19 เนี่ยเขาจะใหญ่มาก เขาจะหนามากนะครับเพราะว่าอะไร เขาจะใช้ sink เขาเรียกว่า sink นะ sink ระบายความร้อนนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้เป็น sink เป็นชิ้นเป็นชิ้นเหมือนกับ L3 S9 หรือ T17 S17 นะครับเขาจะเป็น sink ทั้งแถบเป็น sink ใหญ่ๆชุดนี้จะมี2ตัว จะมีตัวบนและตัวล่างนะครับ มี2ตัวนะตัวบนตัวล่าง เขาจะใช้ซิลิโคนนะครับในการระบายความร้อน ถามว่าเป็นซิลิโคนทั่วไปได้ไหมไม่ได้นะครับซิลิโคนทั่วไปไม่ได้ก็คือเขานำความร้อนออกไม่ทันนะครับ ทีนี้เราจะดูแลรักษากันยังไงมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวซิลิโคนกัน นะครับคือจริงๆแล้ว เครื่องพวกนี้เวลาเราใช้งาน ตัวซิลิโคนเองเนี่ยมันมีอายุเวลาการใช้งานซิลิโคนที่มันมากับเครื่องเองเนี่ย มันจะเป็นสีชมพูนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดู ตัวนี้ผมได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ซิลิโคนตัวใหม่เข้าไปให้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะนำไฟฟ้าอยู่ที่ 13.8 วัตต์นะครับเขาจะได้นำความร้อนได้ดีนะครับถ้าใช้ซิลิโคนทั่วไปตัวละ100 200ผมแจ้งก่อนว่ามัน มันนำความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวชิปเองมันเยอะมากนะครับ ตัวชิปเองมันเยอะมาก แล้วก็การระบายความร้อนเขาจะระบายไม่ทันนะครับ ก็จะ ใช้เป็นซิลิโคนดีๆ ของผมบอกได้นะครับ บอกได้ผมใช้เป็น TF8 นะครับ ตัวนี้ที่ดูมาตัวนี้คือเข้าตาที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ในส่วนของผมเองเป็น ช่างซ่อมโน้ตบุ๊กมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้กับตัว โน้ตบุ๊กชิปการ์ดจอผมก็ใช้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้านในครับ ด้านในเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ปกติจะเป็นสีชมพู นะ ก็จะยังมีคราบ ตัวเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีชมพู นะ เป็นสีชมพูติดมานะครับ เขาจะมีพลาสติก รองอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีพลาสติกรองอีกชั้นหนึ่ง เวลาใช้งานไปนานๆ 8 เดือนปีหนึ่งเนี่ย ไอซิลิโคนสีชมพูของเขาเนี่ย มันจะละลาย นะครับ มันจะเสื่อมสภาพ มันจะแข็ง มันจะเกาะตัวเป็นก้อนนะครับ แล้วสิ่งต่อมาก็คือพวกเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นพลาสติก ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ฝุ่นมันกระทบเข้ากระทบเข้ากระทบเข้านะครับ ในช่องพลาสติกพวกนี้นะครับ มันจะมีฝุ่นเกาะ นะ มันจะระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ นี่คือในส่วนของซิลิโคนนะครับ ประมาณดูแลเขาประมาณ 8 เดือนหรือปีหนึ่งเปลี่ยนครั้ง ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งนะครับ หรือประมาณ 8 เดือนเปลี่ยนครั้งจะดีมากนะครับ ดูแลรักษาเขานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะอยู่กับเรานานๆ อันที่2ก็คือเวลาลมเขาเข้ามาเนี่ย ลมจะปะทะข้างฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อน ทั้งฝุ่นทั้งเศษฝุ่นทั้งลม ชุดนี้ด้านหลังเนี่ย ฝุ่นเขาจะเกาะนะครับ ทั้งฝุ่นทั้งออกไซด์จะเกาะอยู่ด้านหลัง นะครับ ทำให้เสีย นะ ตรงข้างหลังก็จะข้างๆก็จะมีวงจรนะครับ อาจลายปริ้นอาจขาดได้นะครับ หรือตัวอุปกรณ์เองอาจหลุดได้ มีเหตุทำให้เครื่องเสียนะครับ ก็คืออุปกรณ์หลุดลายปริ้นขาดก็ทำให้เครื่องเสียได้นะครับ ก็จะเกิด error อันนี้ ที่กล้าพูดเพราะว่า 80% ที่เห็นนะ เครื่องที่ได้รับมาคือฝั่งนี้เขาจะ สกปรกมากนะครับ เพราะลมมันเข้าปะทะฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็จะรับลมไปเหมือนกับ L3 เราที่ว่า2โดเมนสุดท้ายนะชอบพังบ่อยเพราะว่าฝั่งนั้นเขารับลม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เขาจะรับลมก่อนเพื่อน พอลมปะทะเข้ามามันจะเป็นซิงค์ใช่ไหมครับ ซิงค์มันก็จะกรองเอาเศษฝุ่นเศษอะไรมาเป็นตะกอนเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดตรงนี้พอเศษฝุ่นเกาะ ชุดชิปเข้ามาตรงนี้ก็จะมีฝุ่นเยอะมากนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำ3 เดือนแกะทำความสะอาดครั้งหนึ่ง นะครับ 3 เดือนแกะทำความสะอาดครั้งหนึ่ง พัดลมแล้วก็ power supply ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวนี้มีฝุ่นแน่นอนครับว่า power supply เองแล้วก็พัดลมด้านหน้า พัดลมด้านหลัง แล้วก็ตัวเคสเขา มันจะมีฝุ่นเกาะด้านใน มันจะมีฝุ่นเกาะด้านในนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแน่นอนครับว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ มันจะมีปัญหาในส่วนของอุณหภูมิ มันจะสูงขึ้น มันจะระบายความร้อนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่กล้านะครับ เรา อยากจะให้มืออาชีพดูแลของเราดีกว่า ดูแลเครื่องเราดีกว่า เรากลัวแกะไปพลาด เรากลัวแกะไปแล้วอันนั้นหลุด อันนี้หลุดนะครับ ส่งมาให้ผมดูแลได้นะครับ ในส่วนของการทำความสะอาดเนี่ยผมไม่ได้คิดเยอะเลย ผมดูแลให้แบบพรีเมียมเลย เปลี่ยนซิลิโคนให้ใหม่ ทำความสะอาดในส่วนของ power supply เคส แล้วก็พัดลมทำให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ทำให้ใหม่หมดทุกอย่าง ราคาน่ารักมาก มี บริการดีๆให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูแลเขาดีๆนะครับ แล้วเขาก็จะ ช่วยเราหาเงินได้นานๆนะ ถ้าคนไหนที่มีความสามารถเองบ้างแล้วนะครับ สามารถขันน็อตได้ ถอดประกอบเองได้นะครับ พื้นฐานอะไรพวกนี้ทำได้ ผมแนะนำเลยประมาณ 3 เดือนนะครับ แกะเขาทำความสะอาดเขาครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งตัวการ์ดเองแล้วก็ตัว power supply เองเนาะ ตัวนี้ของ S19 19 Pro หรือ 19J Pro ก็เหมือนกัน ลักษณะเขาจะเหมือนกันนะครับ ลักษณะเขาจะเหมือนกัน ก็ ถ้าพี่ๆคนไหนมีเนาะ ยังไม่เคยแกะทำความสะอาดเลยนะครับ ก็พยายาม ดูแลรักษาเขาบ้างนะครับ พยายามดูแลรักษาเขาบ้าง คือ 1 เครื่องมันก็แพงเนาะ มันมีปัญหาขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเขาก็แพง นะครับ ก็ดูแลตรงนี้ก็จะลดต้นทุนนะครับ ลดโอกาส ลดการเสียเวลาของเรา เราก็จะได้ นำเครื่องเนี่ยมาขุด มาขุด มาขุด เอาเงินเข้ากระเป๋าดีกว่าเนาะ ในส่วนของ S19 วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ แต่ในส่วนของ S17 T17 แล้วก็รุ่นอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องขุดแล้วกัน นะครับ จะเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันกับพี่ๆเพื่อนๆนักขุดทุกท่าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ